สวัสดีครับผม วันนี้สาระเรามาทำ เมนู ไก่ใต้น้ำ นี่ครับ ไก่บ้าน สับไก่กันครับผม เสร็จแล้วครับผม สับไก่ เสร็จแล้วเราก็จะมาตำ เครื่องแกงครับผม มีนี่ครับ พริก หอม เทียม ไคร้ พริกไทย ใส่เลย พริกไทยดำครับ
แล้วใต้น้ำอย่างว่า ใต้น้ำ ไม่ หม้อรู้ยัง เขาว่าสุดช้า อะไรให้ไปเลยอ่ะ ฮะ
หวานนิดนึง
เอาโอ้โหคนนอนหลังนู้นเขาไม่ได้พัดลงไง
น้ำปลา
แถวอ่ะ
ก็มีครีมไหมอ่ะ
แล้วมันไม่เปรี้ยวแล้วใบหม่อนหรอ
ไม่ ใส่เลย แซ่บ
มีพนักงานอะไรคน ไอ้หลวง จะตบสุปกาเนี่ยตบ ฮะ
แต่ไม่ถูกแล้วแต่ก็เราให้กินกินเหรียญ
ไก่ใต้น้ำสายล่า นี่เปลี่ยนไป1น้ำแล้วครับผม1น้ำ นี่ก็น้ำที่2ให้มันเดือด นี่ก็ประมาณ20นาทีแล้ว ประมาณ1ชั่วโมง เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า จะกินได้ไหม
เอาข้าวให้ลีโอก่อนดิค่อยนอนต่อ
น้ำท่วมไข่พอครับผม ครับผมขณะที่รอ ไก่ใต้น้ำ ไปดูแม่ตำถั่วครับผม ครับโอ้โห
อืม ถั่วเก็บเองปลูกเอง
ปลูกเองครับผม สดๆปลอดสารครับ
ใช่ ถ้าไอหมีมันไอหมูมันตรงนี้เนี่ยสมชายมันจะเอามันไหมเนี่ย
แล้วให้แม่ตำถั่วให้กิน
ตรงนี้
ไข่เป็ดครับ
นี่แต่พวกฮาเนี่ย
จากเล้าครับ โอ้โห ของแท้ครับผม
ดูเขาไม่เอาเงินรัฐเงินหลวงเลี้ยงแล้วมั้ง
ตอนละ ตำถั่ว ครับ หอมมาก ถั่วสดๆครับผม ปลูกเอง
ไปดูในบ้านเรายัง
อะไรแม่ดูแล้ว
โอเคไหม
โอเคครับ
ต้องพักสัก
พักก่อนนะ
วันสองวัน
อันนี้ก็พัก
ไม่พักก็ได้โดนแล้ว
เราไปดูอันนี้ก่อน ไก่ครับผม โอ้โหมะม่วงนี่ครับ สดๆจากต้น น้ำดอกไม้ครับผม
สามหน่วยเทิงหัวนี่
ว้าว
สามลูกบนหัวนี่
ดกมากครับผม เอาออกไปชุดหนึ่งแล้วครับ เป็นน้ำดอกไม้ครับ
บนหัวนี่สามลูก
นี่เหรอ นี่เหรอแม่ นี่ครับ สดๆเลยครับผมของแท้ครับผม กินสุกอร่อยหวานมาก ที่เก็บก็มีครับผม ที่เก็บแล้วก็มี นี่ คุณป้ากำลังคัด มะม่วงครับผม
คัดไอ้ที่มันนั่นนุ่มๆเนี่ย
ก็จะเอาไปส่งตลาดไทยนะสี่มุมเมือง
แค่นี้นะ
ส่งตลาดไทยเลยเหรอ
ใช่สี่มุมเมือง
อ๋อ นี่ไม่ต้องถึงตลาดไทยแล้วปากซอยนี่ก็หมดแล้ว
เออ
บน
ขายหมดเลยนะ
เออ นี่ครับ ดูลูกซะก่อน สวยงาม นี่ครับต้นนี้เลย
จากที่ต้นมะม่วงนะ ตายก็
ออกมาเลย
ร่วมเลย
ดีแล้วเขาบอกไม่ให้ปลูกใกล้บ้าน
ลูกนี้สุกแล้วเนี่ย
มะม่วงถ้ายิ่งใหญ่มันจะ
นี่
ไปดัน
ก็ม่วงแก้วกับ3ต้นนั่นนะที่
สุกแล้ว
ไปดันบ้านพัง
หวานมากครับผมชิมแล้ว ยอด ดกเลย มียอดแครด้วยครับผม ปลูกเองครับผม โอ้แมงลัก สวยมาก นี่มะเขือ มี โหระพา ใบแมงลัก แม่ตำถั่วให้กิน
ฝากจาก น้องกี้
อะไร
ฝากจากน้องกี้
หนูไม่ไปนอนลูกเล็ก ลูกเล็กก็ตอมกล้องไปคบที่นู่น
นี่ของแท้
สักหน่อย
คนจะดัง
ตัวไหม ใส่พอมีกลิ่น
ใส่
ไอ้ฟางมันใส่เป็นโตเลยนะ ตำชุ่มตำหุ้งตำตัว ไอ้นุ่นนี่ชอบ
เตาเนี่ย
มันก็ตำเป็น มาซิม
นะครับชิมครับผม
ติดแรงที่เราติดแรงมันจะติดแรงแค่เจ้าเดียว คนละบ้านแต่มัน
โอเคแล้วแม่
เติมอะไรไหม
ไม่แล้วแซ่บ
เปรี้ยวพอแล้วใช่ไหม
ติด
ใส่อีกหน่อยนึง
ใส่มะนาวอย่างเดียว
แซ่บมาก ผัดเปรี้ยวจักหน่อยครับผม ใส่มะนาวอีก
ติดบ้านนี้บ้านเดียว
โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดู กันไก่ครับผมไป ได้เวลาแล้ว ประมาณ1 ชั่วโมงครับ ประมาณ1ชั่วโมง มาลุ้นว่ามันจะ กินได้ไหมครับ <laughs> 1ชั่วโมงแล้ว เปิดเลย
มากินข้าวดิสมชาย
โอ้โห
พอแล้ว
มาแล้ว
โอ้หอม
นี่ครับผม กันไก่ ไป
พอเลยเหรอไม่เราตั้งค้างไว้อยากเข้าไปมันหมดแล้ว
มา
มันต้องสองมือจับสองข้างถึงจะรู้ ไม่ค่อยคายนะตาย
ไป น้ำ
เหมือนใส่คีวิ่งด้วยเลยเนาะ
ยอดเลยครับผม นี่ ใบหม่อนครับผม นี่ครับผม เสร็จแล้ว กันไก่ไก่ใต้น้ำกันไก่ ตำถั่วนะครับผม มา เรามากิน